เบ้สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะในวันวันกับลุงพีวันนี้ผมจะไปหาปู่ของผมเพราะว่าเอ่ออีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเอ่อทหารแล้วนะฮะเยอะ สวัสดีครับย่า
ย่าเลยล่ะ
นี่ก็คือบ้านของผมนะฮะเผื่อคุณผู้ชมยังไม่เห็นนะครับนี่คือชั้นล่างปกติคุณผู้ชมจะเห็นแต่ชั้นบนใช่ไหมอันนี้คือชั้นล่างนี่นี่คือที่ที่ผมเล่นเพลย์นั่นคือไคโลเรนหน้าจอทีวี และนี่ก็คือหน้าบ้านเราแล้วนี่ก็นี่ฮะ เออมาแล้วมาแล้วดารารุ่นแม่มาแล้วทำปะดำพัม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 อู้ สวยไปไหนนี่ นี่ฮะสวยไปไหนฮะ สวยไปไหน
สวยยังอยู่ค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ สวยอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เฮ้ยมุกตัดลอด ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้ว เจ๊ก็เป็นคนแคปนะครับ
ครับ
ถามว่าลุงพีขับรถเป็นไหมเฮ้ยเป็นครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปไหนครับ
พันทิพย์งามวงวานจ้ะ
ดีมากโชเฟอร์โชเฟอร์ดีมากนี่คือคนคน
มิเตอร์ มิเตอร์มิเตอร์แพงแน่นอน
เท่าไหร่
สี่เท่าของแท็กซี่
จอดเลยจอดเลยเป็นเออนี่ขับรถภาษาเลยเนี่ยฮะ
หรือเป็น ภาษาเต็กครับ
เด็กครับ
ปกติเจ๊จะเป็นคนขับรถให้ลุงพีนั่งนี่แหละค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเจ๊เนี่ยเที่ยวเก่งเหนือจดใต้ขับเองไปหมด
เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รับได้
ก็คิดว่าเวลาเราขับเป็นแล้วพ่อแม่ท่านก็แก่ลงเนาะเราก็ควรที่จะขับให้ใช่ไหมก็เลยขับตั้งแต่
แก่แล้วเหรอ แก่แล้วเหรอ
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
คนจะรวยรวยสินทานใช้บ้านโต
นี่ ตอนนี้ก็อยู่ในรถเหมือนเดิมถอดหมวกแล้วเดี๋ยวหัวล้านที่จริงคือหัวล้านอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปหาปู่ของผม ในที่สุดก็แถวหลึง
ถึงแล้ว
เอ้คอนโดนี้อยู่แบบอือหือ
คอนโด เจ๊กับลุงพีอยู่ตั้งแต่อยู่ปหนึ่งอ่ะ
โอ้โหอยู่ด้วยกันมานานมาก
อยู่มาสิบสองปี อยู่แถวพระรามเก้า
ห้วยขวางฮะ
ศูนย์วิจัยสิบสี่
กองกองตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปข้างบนเพราะว่าปู่ผมอยู่ชั้นเจ็ด ผมเคยติดลิฟต์ด้วยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นะเองนะโอ้ยหมวกโอเวอร์วอตน่ารักมากเลย
นี่มันหูเจ๊
อ๋อ
แต่ก่อนคิดว่าลิฟต์นี้ใหญ่มากเดี๋ยวนี้หูแคบแคบไปหาปู่กัน
ใครมา ร้านไหน
ตาเอ๋
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
เออพี่
เออ
อ่าครับได้อ่า ครับได้ครับ
อันนี้คืออากง
อากงสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
น้องพีจะไปทหารแล้วนะ
เอออ๋อหล่อเว้ย
เออ
ทหาร
หมดแล้วหมดแล้วกูเออ
หัวล้านหมดแล้วนะ
อะไรนะอะไรนะกง
เออ ไม่มีพอแล้ว
ใครใครกงหรือพีไม่มีผม
หัวล้าน
กงหรือพีไม่มีผมกงกงไม่มีผมใช่ไหม
ครับ ครับ ผมไม่
รู้แล้วว่าพีหัวล้านได้ใคร
ตอนเด็กๆพีดื้อไหม
อะไรไม่เยอะ
ดื้อไหมน้องพีตอนเด็ก
ไม่เยอะไม่เยอะครับ
ไม่ดื้อ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษกับอากงกันนะครับเดี๋ยวผมจะพูดภาษาอังกฤษแล้วให้อากงพูดตามอ่ะคำแรก แมคโดนัลด์กง
ไม่ต่อรอ
เอ้ยโอ้ได้อ่ะ
เฮ้ย ต่อไปแมคโคร
ไม่คอ
เฮ้ยใครพูดได้เอ้ยสิบปีที่แล้วไม่ใช่อย่างนี้นะ
เออ ใช่แต่ก่อนนะแมคโดนัลก็เป็นแมคคาโล
อีกรอบหนึ่ง make
ไม่
benefit
ไม่ได้
from game
รับเงิน
เออ
W I can speak
อาจจะเป็นเล็ก
I can speak
ไม่ อาจจะเป็นเล็ก
I I can speak Chinese
ตอนนี้
อืมแซนด์วิชเออกงแซนด์วิช
นิสัยไม่ดี
ได้ fifth years old
เอาเยอะ
เรโยครับนี่ก็
โอ้เล่นคนแก่
<laughs>
กงละกงรักพีไหม
นะครับ
รักก๊อฟไหม
ครับ
อ๋อรักก๊อฟนะโอเค
ครับ
แล้วจะมาจับอะไรกงเนี่ย
ปิดกระดุมให้โกงสิ
อ๋อ นี่คือรูปผม
เดี๋ยวเลยนะ
นี่คือรูปในตระกูลผมครับคุณเห็นผมไหมฮะ เนี่ยอยู่ซ้ายมืออ้วนๆเนี่ยครับ
ซีฟู้ดซีฟู้ดบอก
ต รุษจีนปีเท่าไหร่ไม่รู้ฮะ โอเคครับไปแล้วครับกงครับ
เออใช่เลยครับใช่
บ๊ายบายครับฝากดูแลด้วยบรรพบุรุษ
ครับ
หัวล้านด้วยกันคือคุณผู้ชมอาจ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 จะดูแป๊บเดียวแต่ผมก็อยู่ที่นี่นานแล้ว
เออดีดีนะ
ก็เราตัดต่อก็ให้ดูเร็ว เอาเอาเอา
ไม่ยอมกดให้เลยเดินเข้ามา
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเอ่อ Vlog of LeePungg นะกลัวติดลิฟต์มาก
ติด
เลยนะฮะเกมไม่มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมนะครับแล้วพบกันครับคุณผู้ชมครับคิดถึงทุกคนนะครับรักนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า